สวัสดีค่ะคุณเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยของเรานะคะ มากับเบลลี่
จริงก็ก็ชอบหลายตัว
ค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่าเบลลี่เนี่ยบ่งบอกความเป็นเรามากที่สุด
จ้ะ
มันมีความเปรี้ยวถูกไหมมันมีความหวาน
อ่า อ่า
แล้วก็มันมีความสปอร์ตในตัวมันไม่ได้สปอร์ตจนเกินไป
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองที่แบบมันใช้งานได้จริง แล้วก็มีสมรรถนะทางรถเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีความเร็วที่ดี ออกตัวได้ดีมาก หลังๆเวลาเราทำงานเยอะๆ เราจะแบบใช้รถแบบพวกรถรถตู้รถอะไรเงี้ยแต่ว่าในในชีวิตมันก็จะต้องมีช่วงแบบช่วงแบบเขาเรียกอะไรโซน
อ่าอ่าอ่าจริง
relax
อ่า
ช่วงอยากอยากขับเอง ช่วงแบบ sport sport หน่อย ช่วงแบบเอ้ย feel อยากส่วนตัวนิดนึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็เป็น choice อีกอันหนึ่งที่ดีมากค่ะ
คุณเมย์ค่ะลืมแซวไปค่ะ
อ่ะ
รวยแปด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 มันยังไงคะเนี่ย
ก็ตอนนั้นนะมันเป็นหมวดพิเศษ หมวดแรกที่อ่านเป็นตัวอักษรได้
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเราก็เลยไปประมูล ซึ่งชื่อรวยเนี่ยแน่นอนด้วยความมงคลที่ความเนาะรวยรวยมูมูนิดนึงรวมไปถึงคุณแม่ก็ชื่อรวย
มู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 อืม โอ้ตาย
เอ อแล้วก็เลยแบบ เออนี่แหละ คือตั้งเป้าว่าไม่รวย แปดแปดแปด ก็รวย เก้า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  อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป้าแต่ว่าชอบรวย
อ่า
แปดแปดแปด มันเป็นแบบรวย infinity
อ่าก็คือรวยไม่สิ้นสุดไม่จบไม่สิ้น
ใช่แล้วเลขมงคลที่ดูมาก็คือเลิศค่ะ
อ๋ออืม
รวยไม่หยุดหย่อน <laughs> รวยแบบไม่เหนื่อยเขาบอกอย่างนี้ก็เลย
อ๋อ อ่า
ก็เลยสู้สุดใจแล้วเรียกว่าการการลงทุนด้วยทะเบียนรถอ่ะมันเป็น asset หนึ่งอย่างรถเนี่ยบางบางรุ่นอาจจะขึ้นราคา แต่ว่าอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีราคาลง แต่ป้ายทะเบียนเราไม่เคยเห็นลงนะ
ค่ะ อ๋อจริง
เออ ถูกไม่ถูก
จร
ลองิไปดูแบบกทเก้าเก้าสมัยก่อนเนี่ยเท่าไหร่
ง
ตอนนี้เท่าไหร่
อ่ะแล้วอันเนี้ยตอนเนี้ยเท่าไหร่
อันนี้ได้มา
อ่า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดี๋ยวต่อไปมันจะต้องแบบ
ใช่สิบเอ็ดล้าน อาจจะ ยี่สิบ ล้านกว่า
วู้ฮู้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ